เอิ่ม งั้นก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ต้นโอ๊คใน Channel MCTH นะฮะ ซี เอช Channel ก็ได้มั้ง เออ คำเตือนอาจจะมีคำหยาบคายบ้างนะฮะ ก็เพิ่งได้เล่น ตอนแรกก็ลง part แรกไปแล้วเนาะ เออท่านี้จะเอาให้เยอะๆหน่อย part ที่สองนะ โอ้เย่ เอ้ย น้ำจะพอไหมอะ น้ำจะพอไหม ขายแค่นี้แหละ เก้าสิบก็ขาย ไฟฟ้าสิบแปดและ หมื่นห้าสิบสอง น้ำสิบแปด อันนี้ โอ้โห หมื่นห้า สี่หมื่นห้านะ อันนี้ผมโอเคอยู่นะ แต่เนี่ย เดี๋ยวขายมันได้ สองร้อยนะ สิบเก้าเอ้ย เก้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอันเลย เนี่ย ทดแทนซื้ออันนี้ด้วย เดี๋ยวธรรมดาก่อน เอาธรรมดาก่อนดีไหม แล้วค่อย เอสามอันนี้ โอ้โห หาของยากอยู่ อือหือ เสียเวลาอัพ โอ้ย อันนี้ต้อง หก เก้า สอง อ่า โอเค ส่วนที่เหลือนะครับ ก็อะไรดี หมดตังค์แล้วอ่ะ เออ แค่นั้นแหละ เออ เหลือเจ็ดพัน เจ็ดพันสองแสน น้ำกับไฟนี่ไม่พอแน่นอน ก็คงจะ จะยังไงดีอ่ะ คุณดูบ้านนะฮะ อย่างเช่น จะขายนี้ใช่ไหม มันไม่มีตังค์ให้อ่ะ สองพันสิบเก้า คนนะ ต้องมี airport นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมากแล้ว ขายอะไรได้บ้างเนี่ย ให้ผมรวยก่อน แล้วค่อย ตอนนี้ยากจนอยู่นะฮะ ก็ นี่ฮะ เริ่มบริหารมากขึ้น อยากอัพอะ แต่ขี้เกียจ คือว่าไม่เอานะ โอเค โอ้ ทางสามฮะ โอเคนะฮะ ก็ ยากจนแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ย ตะปูไม่ขายอ่ะ ไม่ เออ จริงด้วย พอมีอะไรที่สามารถซื้อแล้วเอาไปขายได้บ้างวะ ก็อันนี้แหละ ที่สามารถขายได้ โอ้ยสินเชื่อ นะฮะ ซื้อไปเลย ไม่รู้อะ ต้องซื้อ ซื้อทุกวันก็แบบนี้ โอ้ย ไม่ไหว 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 ตังค์จะหมด โอ้ย ห้าเจ็ด โอ้ย หมื่นห้า ไปแล้ว ยี่สิบสี่ หกพัน อันนี้ก็หกพันอะ สิบแปดนะ สิบแปด ก็ ต้องล้มเหมือง ไม่ล้มไม่ได้ฮะ ต้องล้มเมืองฮะ ไม่งั้นก็ต้องซื้ออะไรไปอย่างหนึ่งแล้วรอเก็บตังค์ เอาไหม เอาแบบนี้เนาะ น้ำ อ๋อนะ มันไม่มีร้านเครื่อง โอ้ยเขาอยากอ่า โอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หนัก security หนัก โอ้ยเชื่อละ security กู ก็คง อัพพวกบ้านก่อนก็แล้วกันนะฮะ ถ้าไม่อัพบ้านก็ไม่รู้แล้วล่ะ โอเค ตังมา โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ตังจะหมดแล้วอ่ะ ต้องใช้อย่างจำเป็นละ เสียตัง ตังนี่ก็สามารถซื้อได้นะ แต่สามสิบมันก็ได้เก้าร้อยฮะ เนี่ยถ้าได้สองแสนสี่หมื่นก็ถือว่ารวย โคตรรวยเลย โอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ใส่ป้าย ได้ได้ได้ แต่มันนาน เสียอันนึง เออนะฮะก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกนะ ขี้เกียจทำแล้ว ก็คงทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ๋อ รถเยอะอยู่นะ มันสวยมากครับ อะไรอ่ะ เส้นอะไรอ๋อ อืม อืม ถ้าเราซื้อเกมก็ นั่นนะ สีส้มก็เนี่ยพรีเมียม พรีเมียมของเราเนี่ยนี่ก็ standard ของเรา แม่งบ้านยากจน ก็ นะ หมดปัญญาแล้วล่ะ นี่เลเวลสิบสองก็คงอีกนานแหละ อืม ไม่รู้เพราะอะไรผมเก็บเอาไว้อันนี้ เจ็ดพันแล้วอ่ะ ก็คงก็ต้องขายต่อละ ทำไมมันขายสองบาทสามบาทนะ นี่นะฮะ ขาย ทำซีดไปเลย มัน มันก็ลงทุนอยู่นะ พันเก้าร้อยห้าสิบ นี่ลงทุนละ มันต้องลงทุนคุณ เอ้ยได้มาอีกแล้ว อืม อืม เนี่ย ไฟมันดับได้ตรงเวลามากคุณ เช่นตอนนี้ก็หกโมงเนาะ ดูดิ ไอ้นี่ เข้ามาใหม่ เลเวลสิบเจ็ดได้ Unlock เอช คิว Complete with Other Player ก็คือคนที่เล่น SimCitybuild it นะ ก็จะรวมอยู่ที่แห่งนี้แหละ ก็สามารถไปที่อะไรไม่รู้ของมัน ทำไมมันคล้ายๆจะสิบปะ นี่ เออ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย ถ้ามันเหมือนใน Team Fortress นะ นะ ส่วนมากรถเขาก็จะผ่านตรงนี้แล้วก็ไปลอดอุโมงค์ตรงนู้น บางครั้งเขาก็มาทางนี้นะ แต่น้อยมาก อืม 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 ส่วนมากมีคนมาซื้ออย่างเดียว อ่ะเป็นไงประหยัดอบออมไว้ โอ้ แผ่นไม้นี่คงอีกนาน ก็ ยังไงก็นะ ก็จบแค่นี้แหละ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบมากๆก็กด subscribe ถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยก็กดแชร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ พาร์ทสุดท้ายแล้ว บ๊ายบาย